ป้าหน่องห้าโมงเย็นค่ะ เล่นละครมาครบ 3 ปีแล้ว ไวมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างหน้าเพจหนัง ละครสั้นในช่อง5โมงเย็นและในเครือนะคะพลุแตกปังปังแดนฟิล์ม และยังมีเพิ่มเติมมาปีนี้ก็คือ 5 PM Live 8โมงเช้านะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าได้รับหลายบทบาทมากเลย ก็เลยอยากจะขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ปลายปีนี้ติดตามไลฟ์ป้าหน่องเอาไว้นะคะ เราจะมีเล่นเกมร่วมสนุกชิงรางวัลแจกของขวัญสำหรับแฟนตัวยงที่ติดตามป้าหน่องมานาน เพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายที่เราอยู่กันมาครบ 3 ปีแล้วเนาะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันทั้งในละครแล้วก็ในตอตอส่วนตัวได้นะคะ จะได้รู้ว่าชอบเล่นบทไหน หรือว่ายังติดขัดเล่นไม่ดีตรงไหนจะได้ปรับปรุงพัฒนาค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ ละครสั้นจะได้อยู่ต่อไป ทุกคนจะได้สนุกสนาน ดูในระหว่างทานข้าวด้วย อย่าลืมกดติดตามตอตอป้าหน่องนะคะ แล้วปลายเดือนหน้าหรือปลายปีเราจะมาร่วมฉลองกันค่ะ เชียร์